เห็นพระอาจารย์ยังพูดค้างเรื่องที่ปิ๋มสาเหตุที่ปิ๋ม มีคนที่รักปิ๋มให้การสนับสนุนปิ๋มดูแลปิ๋มอย่างดี
อ่าฮะ ครับ
ทำไมปิ๋มต้องเจอแต่เรื่องดีๆเรื่องประเภทแบบนี้
เฉพาะอ่าฮะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือประเภททางด้านงานน่ะได้รับการสนับสนุนที่ดีแต่เรื่องคู่ก็เป็นการตรงกันข้าม
ใช่ค่ะ แล้วพระอาจารย์กำลังพูดค้างอยู่ว่าเรื่อง
โอเค เรื่องกรรมเรื่องการทำงานของกรรมว่าการให้ความสุขเนี่ย
เราให้ความสุขใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
คือ เรื่องกฎแห่งกรรมมันจะแยกเป็น สองส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับโลกภายนอก อันเนี้ย เหมือนกับว่าเรากับโลกภายนอกมันมีดุลยภาพระหว่างกัน เราทำความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับโลกมากแค่ไหน โลกก็จะคืนกลับเท่ากับความเปลี่ยนแปลงที่โลกได้รับเสมอ เพราะอะไรเพื่อรักษาดุลยภาพระหว่างกัน ฟังให้ดีนะหลวงพี่ไม่ได้บอกว่าเราทำมากได้มากเราทำน้อยได้น้อย แต่เราทำฉลาดหรือเราทำโง่ถ้าทำฉลาดทำน้อยแต่ส่งผลให้กระทบโลกเยอะโลกเกิดความเจริญเยอะความเจริญและความสุขทั้งหลายก็จะกลับมาหาเราเยอะ ฉะนั้นหัวใจมันอยู่ตรงนี้หลวงพี่ก็เลยพูดกับพี่ตอนแรกว่านี่ สังเกตไหมว่าคนบางคนเนี่ยทำงานตามโรงงานทำงานตามบริษัทห้างร้าน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตทำงานโอทีด้วยโอ้โหสารพัด แต่ว่า รายได้ก็น้อยนิด แต่พวกเราเนี่ยเป็นดาราเป็นนักร้องเป็น คนที่ให้ความสุขกับคนทั้งหลายเนี่ย ทำงานก็หนักนะหลายเทคออกแดดตากแดดตากฝนลุยนะครับเพื่อให้งานออกมาดี
กว่าจะได้หลับได้นอน
กว่าจะหลับได้นอนแต่ ถ้าเทียบกันแล้วก็เหนื่อยพอๆกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ทำไมรายได้ของพวกเราซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงอะไรต่างๆมันถึงดูแล้วมันแตกต่างกับคนที่ทำงานรูทีนในโรงงานในบริษัท
ค่ะ
ก็เพราะอะไรเพราะว่าคนทำงานรูทีนในบริษัทในห้างร้านเนี่ยเจ้าของบริษัทมีความสุขอยู่คนเดียว แต่ที่พวกเราทำยังความสุขให้คนจำนวนมากได้รับความสุขเห็นไหมหนังที่แสดงออกไปนะครับเพลงที่ร้องออกไปให้ความสุขกับคน ฉะนั้นเมื่อคนมีความสุขจำนวนมาก ความสุขจำนวนมากก็ต้องกลับมาหาเรา มันเป็นธรรมชาติที่มันจัดดุลของมัน
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าจะแนะนำท่านผู้ฟังทางบ้านซึ่งทำงานประเภทรูทีนทำงานในโรงงานถามว่าก็นี่ไงที่เขาบอกว่าต้องมีอัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์จิตสาธารณะจิตกุศลถ้าเราสามารถทำงานพับลิกทำงานสาธารณกุศลที่ยังให้คนจำนวนมากได้รับความสุข มันเป็นช่องทางออกไงที่จะทำให้เกิดการกระทบโลกแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับโลกในทางที่สุขและเจริญมากขึ้นความสุขและความเจริญก็จะเจาะช่องมาหาเราเอง
กระทบ อืม
ฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องพิจารณาด้วยไม่ใช่ทำมากได้มากแต่ทำแล้วส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางความสุขความเจริญมากผลก็กลับมามาก
แล้วระยะเวลาที่จะตอบกลับมาหาเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรครับ
ปัจจัยคือทั้งเวลาทั้งสถานที่ทั้งโอกาสมันมีตัวแปรหลายตัว
ครับ
แต่ว่านั่นแหละ เราไม่ต้องไปหวังผล
ครับ
คือเราทำแล้วด้วยความมั่นใจเลยว่านี่คือเราทำความดีแล้วยังความสุขให้คนจำนวนมหาศาลแล้วเดี๋ยวมันต้องกลับมาหาเองเราไม่ต้องรอด้วย
อืม ครับ
เพราะยิ่งรอเนี่ยยิ่งโง่เพราะอะไรเพราะเสียกำลังกับการรอคนส่วนใหญ่
อืม
ไม่รอ
ไปเสียเวลารอเมื่อไรฉันจะได้เลื่อนยศเลื่อนได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นนายร้อยนายพันนายพลแต่ทำใจก็ไปคอยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ไม่ได้ใช้เวลาหรือกำลังที่มีอยู่ในการทุ่มเทกับการทำเหตุตรงหน้า
อืม
พูดอย่างนี้ปิ่มก็เลยเข้าใจแล้วปิ่มทำความดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าปิ่มทำมานานแล้วเป็น10 ปี
ครับ
โดยที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ผมพอฟังพระอาจารย์พูดแล้วปิ่มเข้าใจ
คืออะไรเอ่ย
ไหนเฉลยดิเฉลยดิคน
เลยว่า ทำไม
ผู้ฟังเขาอยากรู้ละ
ทำไม ทำไมปิ่มถึงได้มีคนคอย support ปิ่มตลอดเวลา
อ่าฮะ
ปิ่ม น้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องให้เลือดกับ
อืม คนอื่น
สภากาชาด
ฮะ
แต่ปิ่มทุกครั้งที่มีงานสภากาชาดปิ่มไปทุกครั้ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ
แล้วได้ให้เลื่อนไหม
ไม่ให้ไม่ได้ค่ะ
เขาไม่ให้
พอน้ำหนักไม่ถึงปิ่มก็เลยประวารณาตัว
ไปช่วยเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
คือ ไปช่วยเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ไปทำทุกครั้งที่จะได้เลือดมา
อืม
หรือว่า
สาธุนี่ไง
ทุกปีที่จะต้องมีรับบริจาคเลือดหรือว่ารับบริจาคเงินที่จะเพื่อไปซื้อเลือดเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทหารผ่านศึกทหารที่ทางสามชายแดนภาคใต้ปิ่มทำมา10 กว่าปีแล้วแล้วปิ่มก็มีคืวามรู้สึกว่า
อ ม
ปิ่มมี แง่วแง่วอยู่ว่า ไม่รู้สิมีความรู้สึกต้องไปอย่างวันที่13นี้
อืม
อืม
มีงานที่สภากาชาด
อืม
ที่ปิ่มต้องไปคือ
อืม
ไป ขายบัตร
อืม
เดินวิ่งการกุศล ซึ่ง หลายท่านอาจจะไปแค่ช่วงที่สื่อมวลชนไป
อืม
แต่ปิ่มกับลูก
ไปช่วยกันตลอด
10 กว่าปีแล้วตั้งแต่เช้ายันมืด
อยู่ตรงนั้นตลอดโอ้โห
ใช่ค่ะ ญาติที่สอยละลายทรัพย์
เห็นไหม
อันนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
เห็นไหมใช่เขารู้ด้วย
อืมเขา
ใช่ค่ะ
เนี่ยพอกระตุ้นปั๊บเขาจะเชื่อมเลย
รู้ด้วย อืมทันทีเลยใช่ไหม
บอกให้เลยนะเวลาวิบากเกิดขึ้นเวลาทุกข์เกิดขึ้นตั้งคำถาม ไปทำอะไรใครไว้วะตั้งคำถามอย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวคำตอบมันจะขึ้นมาเอง
อ
เพราะจิตืเราเป็นธาตุรู้
ม
ญาติที่ละลายทรัพย์นะคะแม่ค้าแม่เคยเขาจะรู้จักปิ๋มซีโฟดี
มันรู้เองมันเชื่อมต่อมาได้
อืม
นี่มาอีกแล้วอ่ะ20 บาท20 บาท
<laughs> มาเรียรายให้กับการสภากาชาดไทย
ค่ะแล้วลูกตั้งแต่แบบเดินได้อะตัวเล็กตอนนี้มัน11 ขวบถือกระป๋องกระป๋องกระป๋องตอนนี้11 ขวบ ก็ต้องไป
ก็นี่ไง
กระป๋องกระป๋องเดินไป
ลูกเขาก็ยังได้จากเขาเขายังได้นิสัยที่แม่เขาค่อยๆสั่งสมให้มา
ครับ อืม
ปิ๋มว่าปิ๋มน่าจะได้ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน
ดังนั้น
นั่นเนี่ย
จากตรงที่ปิ๋ม
ใช่ต้อง
ที่เป็น
ได้ทำ
ถามอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ผู้ให้
ใช่ไหมคะ
ในโลกนี้ไม่มีคำว่าฟรี
อืม
ฉะนั้น แต่เราเข้าใจแล้วเราไม่ได้ไปคอยผล
อืม
เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำเหตุเพิ่ม ให้เต็มที่เท่าที่กำลังเราจะทำได้ และทำแล้วมีความสุขด้วย เนี่ยความสำคัญคือทำอะไรถ้าคุณทำแล้วไม่มีความสุข ต้องตั้งหาเหตุผลก่อนว่าแล้วทำแล้วมันได้
อืม
อะไรมีความสุขไหมที่จะทำเลือดเนี้ยเอาไปต่อชีวิตมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วคุณให้ชีวิตเนี่ยคุณให้ทุกอย่างสิ่งที่เราได้รับความช่วยเหลือได้รับความราบรื่นก็เพราะเราเคยให้ผู้อื่น
ครับ
อืม
ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือการ หนึ่ง
ครับ
ปรับศีลปรับธรรมของเรา
ครับ
เลเวลของชีวิตของเราขึ้นมาเพื่อเป็นกำแพงเหล็กกั้นคนชั่วไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเรา และเป็นตัวคัดด้วยเป็นตัวเรียกร้องให้คนดีเข้ามาในชีวิตด้วย เพราะว่าคนที่มีเลเวลเสมอเราเท่านั้นจึงจะเข้ามาได้ ดังนั้นถ้าเรามีคุณธรรมสูงเรามีความดีเรามีศีลมีธรรมคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราก็เป็นคนดีมีคุณธรรมสูงเหมือนกับเรา
ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวกรองขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเมื่อเข้ามาแล้ว เผื่อมีของเก่าคือวิบากกรรมระหว่างกัน ก็หาวิธีเคลียร์ชวนไปวัดไปวาไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วเพื่อให้ความรักของเราราบรื่นแล้วก็ถือโอกาส
ปิ่มไม่คาดหวังแล้วเรื่องเนี้ย
แต่เคลียร์ไงเคลียร์ของเก่า
เคลียร์ ครับ
จะเข้ามาในชีวิตเราแม้แต่คนร่วมงานด้วยกันนี่แหละมันก็ควรจะเนี่ยเรามาทำงานร่วมกันมาทำรายการร่วมกันก็ควรมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวไปดอยสุเทพขึ้นไปเสร็จแล้วก็ไปขออโหสิกรรมตัดกรรมซึ่งกันและกันก็เคลียร์ได้
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อว่าแม้แต่คนที่มาเจอกันมาทำร่วมกิจกรรมกันมันต้องมีกรรมเก่าระหว่างกัน
ครับ
กรรมดีก็มีกรรมชั่วก็มี
ครับ
สังเกตไหมบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นมา
ครับ
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันเป็นแรงของกรรมเก่า
ครับ
ไม่ต้องอะไรพ่อกับแม่สมัยเป็นนงที่เป็นเด็กเนี่ย พ่อเร่งแม่บอกจะรีบไปงาน แม่ทำไงรู้ไหม เร่งดีแล้วเดี๋ยวจะนั่งค่อยๆวาดแบบนั่ง ถามว่ามันมีเหตุผลอะไรต้องไปนั่งยืดเวลาอย่างนั้น ไม่รู้สะใจ ไอ้ความสะใจจำไว้เลยนะธรรมะคือเหตุผลและความถูกต้องส่วนกรรมวิบากคือความสะใจเอาความสะใจเป็นใหญ่
ไม่น่าบิ่มโดนบิ่มสะใจบ่อยบ่อย
อืม แล้วข้อที่สามอะครับ
เนี่ยกรรม กำลังอำนวยผล
ครับ
มันอำนวยผลที่ความสะใจ
อืม
อืม
เห็นไหมดูนะถ้ากรรมอำนวยผลอำนวยผลตรงความสะใจแต่ถ้าทำ
อืม
แสดงผลแสดงด้วยความเหตุด้วยเหตุและผลความถูกต้องความยุติธรรม นั่นคือปฏิบัติธรรมกับเสวยกรรมต่างกันแค่นี้
ครับ
วัดกันที่ความสะใจหรือวัดที่ความ เป็นธรรมถูกต้องใจเขาใจเรานั่นนะคือ การปฏิบัติธรรม
วันนี้เรื่องของคุณปิ่มวันนี้ก็สรุป2อันก็คือ1ก็คืออย่างที่พระอาจารย์บอกนะครับก็คือล็อกด้วยศีล2เคลียร์ด้วยอ่ะ
เจริญพร เรื่องให้โหสิขอโหสิซึ่งกันและกันแค่นี้เป็นเรื่องจิ๊บจ้อย
ครับ เป็น ครับเป็นไงบ้างครับ
แต่ต้องบอกว่าโดนอีกเยอะในอนาคต
<laughs> เหรอครับ
ไม่ต้องกลัวเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ
คุณจะไปนิพพานชาตินี้ไหมล่ะ ถ้าจะไปนิพพานชาตินี้ไม่ต้องโดนอีก
โอ้ดูหน้าเสียเลยครับในอนาคตของพระอาจารย์นี่คือไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวใช่ไหมครับโอ้อีกหลายชาติ
โอ้โห ตราบใดยังมีภพมีชาติเตรียมใจได้ทุกรออยู่เบื้องหน้า ตกลงบวชชีไหม
น่าจะรุ่งทางนั้น
เป็นไงบ้างครับคุณปิ๋มวันนี้ได้มาปรึกษากับพระอาจารย์ในเรื่องของชีวิตตัวเองที่ผ่านมา
เข้าใจขึ้นเคลียร์ค่ะ
เคลียร์ กระจ่างขึ้นมาเลย
ก็เดี๋ยวกลับจากเชียงใหม่ไปวัดพระแก้ว
นะครับผม
แต่ยังหาคู่ไปไม่ได้ก็คงพาลูกไปก่อนเนาะ
ก็พาลูกไปก่อนถูกต้อง
เคลียร์ลูกก่อน
ใช่
เคลียร์ลูกก่อน
เจ้าหนี้ตัวจริง
แล้วก็เคลียร์ชัดเจนว่าที่เราได้รับการสนับสนุนในเรื่องการงานเพราะเป็นกรรมของเราที่ทำในชาตินี้มาเอง
ใช่ อืม ใช่ใช่
นะครับชัดเจนมากๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปิ๋มนะครับปิ๋มซีโฟที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในรายการนะครับแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับประโยชน์ไปด้วยนะครับจากการที่จะได้ไปทำอะไรดีๆให้กับชีวิตแล้วก็วันนี้นะครับรายการเชิญตะวันกับท่านภาสกรก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับเราก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ภาสกรเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะครับขอกราบครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอเจริญพร เจ้ากรรมนายเวรนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอดีตบุคคลอันเป็นที่รักทั้งสิ้น ถ้าไม่รักมากก็จะไม่ชังมาก ที่รักมากจึงเป็นเหตุให้ชังได้มากเพราะอะไร ก็เพราะว่าเมื่อเรารักเราก็จะคาดหวัง เราจะต้องการให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ เมื่อเขาไม่เป็นดังใจเราความกระทบกระทั่งก็เกิดขึ้น